กับข้าวมาแล้วจ้า
ทางนี้ก็มาแล้วจ้า
นั่นเจ้านี่ปะ
ทุกอย่างสิบบาท ผมยัง
สิบบาทสิบบาทเอาวะสิบบาทเอาตังค์มาด้วยสิ
แค่รายได้เฉลี่ย สามร้อยสามสิบสี่ บาทต่อวัน ก็ปลดล็อกเงินก้อนกับ Car for Cash ที่ Go by กรุงศรีออโต้อนุมัติไวใน สามสิบ นาที
ดูแลถึงที่ครับ
วงเงินเต็มร้อย เอกสารน้อยมาก
เรียนได้คุ้มค่าเทอมแล้วหนู
ตำรวจภูธรภาค หก เตรียมพร้อมรับมือการจราจรช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยเน้นมาตรการลดอุบัติเหตุและเพิ่มความปลอดภัยให้กับประชาชน โดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจตรีวรวัฒน์ มะลิ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค หก เป็นประธานการประชุมมอบนโยบายการลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุจราจรและการเตรียมความพร้อมเทศกาลสงกรานต์ที่ห้องประชุมสุดสงวนตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีพันตำรวจเอกเดชาวุฒิพุทธิมา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่คณะกรรมการกตตรภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้แทนบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถผู้แทนสื่อมวลชนเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเป้าหมายคือสภ.สีแดงที่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเกิน ยี่สิบ คนและสภ.สีส้มที่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุแบบก้าวกระโดดในสังกัดเข้าร่วมการประชุมโดยมีเป้าหมายหลักในการกำชับมาตรการบริหารจัดการจราจรในพื้นที่เสี่ยงอุบัติเหตุเน้นการป้องกันและการลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนพร้อมทั้งเตรียมความพร้อมด้านการอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงที่มีการเดินทางที่หนาแน่นและมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูงพลตำรวจตรีวรวัฒน์ มะลิรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค หก ได้เน้นย้ำประเด็นสำคัญประกอบด้วยการวางแผนบริหารจัดการจราจรในพื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่นและจุดเสี่ยงอุบัติเหตุการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดเพื่อลดพฤติกรรมเสี่ยงเช่นการขับขี่เร็วเกินกำหนดเมาแล้วขับไม่สวมหมวกกันน็อกและการฝ่าฝืนกฎจราจรการรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงความปลอดภัยในการเดินทางและการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรในการอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนการแสวงหาความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทั้งด้านการสื่อสารประชาสัมพันธ์สร้างความตระหนักและให้ความร่วมมือรวมถึงการเสริมสร้างความรู้ด้านการจราจรในรูปแบบของอาสาจราจรพร้อมทั้งกำชับข้าราชการตำรวจสายงานจราจรให้มีความพร้อมในการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพในช่วงของเทศกาลซึ่งคาดว่าจะมีปริมาณรถยนต์และนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากทั้งนี้พลตำรวจตรีวรวัฒน์ มะลิรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค หก กล่าวว่าตำรวจภูธรภาค หก ยืนยันว่าพร้อมดำเนินมาตรการเชิงรุกเพื่อลดอุบัติเหตุและการสูญเสียบนท้องถนน โดยขอความร่วมมือจากประชาชนให้ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด เพื่อให้เทศกาลสงกรานต์ปีนี้เป็นช่วงเวลาที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน
ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านในสองหรือสามวันนี้ ถ้าท่านจะกรุณาไปประชุมเองน้ำหนักที่ท่านผู้สูงอายุใช้รถใช้ถนน และยิ่งท่านดื่มแล้วขับเนี่ยแล้วเข้าไปในพื้นที่ที่เขาเล่นสงกรานต์นะ โอ้โหถ้าไปชนกันที ท่านผมคาดโทษเลยนะครับ รักแค่ไหนก็จำเป็นต้องลงดาบก็ต้องลงนะครับ เรียกรอผมรู้ไปครับ นะและต้องต้องเตือนไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันเกิดมาแล้ว ปีใหม่ไปกลับบ้านเข้ามาในเขตของตาคี ขี่ขี่ไปดีๆปุ๊บตุ๊บลงน้ำเสียชีวิต ท่านจะมาบอกผมว่าโอ๊ยสปนะครับลูกน้องคนไหนที่ชอบดื่ม กักบริเวณเลยนะครับเอาให้ดื่มแล้วนะแล้วให้หลับอยู่ที่นี่เมียมาส่งข้าว ภาคเป็นตัวอย่าง ภาคไม่ใช่หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายกำกับดูแลยี่สิบกว่าศพ นะครับ ต่อครับก็นำไปสู่นำไปสู่เอาใบปลิวนี่แล้วกันนะครับ
ร่วมมือรวมถึงการเสริมสร้างความรู้ด้านการจราจรในรูปแบบของอาสาจราจร พร้อมทั้งกำชับข้าราชการตำรวจสายงานจราจรให้มีความพร้อมในการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพในช่วงของเทศกาลซึ่งคาดว่าจะมีปริมาณรถยนต์และนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากทั้งนี้พลตำรวจตรีวรวัฒน์ มะลิรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกกล่าวว่าตำรวจภูธรภาคหกยืนยันว่าพร้อมดำเนินมาตรการเชิงรุกเพื่อลดอุบัติเหตุและการสูญเสียบนท้องถนนโดยขอความร่วมมือจากประชาชนให้ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเพื่อให้เทศกาลสงกรานต์ปีนี้เป็นช่วงเวลาที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน
วันนี้ผมได้รับนโยบายจากท่านพลตำรวจโทกิติศักดิ์รงคพิบูลท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกครับให้เดินทางมาประชุมชี้แจง กับข้าราชการตำรวจของพจวเพชรบูรณ์โดยเฉพาะท่านผู้กำกับท่านรองผู้กำกับปท่านสป ท่านรองผู้กำกับจราจรเมืองสารวัตรจราจรเมืองในเรื่องการลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุจราจรซึ่งที่ผ่านมาในปีหกเจ็ดเนี่ย ทางสจรตำรวจภูธรภาคหกเองเนี่ย ดูแล้วก็วิเคราะห์นะครับในเรื่องการเกิดการเจ็บเราเนี่ยค่อนข้างจะควบคุม ลดลงได้อย่างเห็นผลได้ชัดเจน แต่ยังมีเรื่องของสถิติความสูญเสียจากอุบัติเหตุที่จะเสียชีวิตเนี่ยอันนี้ยังสูงอยู่ แล้วก็นี่ก็สามสิบเอ็ดมีนาละอีกสิบวันจะเป็นเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งก็จะมีรถ เข้ามาผ่านพื้นที่เยอะ แล้วก็บวกกับพี่น้องประชาชนที่ใช้ชีวิตปกติเนี่ยก็จะทำให้ปริมาณรถค่อนข้างเยอะ ก็มีความเป็นห่วงใยว่าอาจจะทำให้เกิดเหตุและมีการสูญเสีย วันนี้ก็เลยอยากมาประชุมขอความร่วมมือแล้วก็ให้ข้าราชการตำรวจในจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มุ่งเน้นอยู่สักสองสามประเด็นในเรื่องใหญ่ๆในเรื่องแรกเนี่ยผมสั่งการให้ได้มีการกวดขันเรื่อง ดื่มแล้วขับ ขับแล้วดื่ม เป็นประการสำคัญเลยนะครับสั่งการให้ทุกโรงพักเนี่ยออกไปประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือกำนันผู้ใหญ่บ้านนะจะจะกวดขันก่อนน่าจะประมาณสักวันที่ห้าเมษายนนะครับแต่เราก็ประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือไปด้วย ผมไม่ได้ห้ามดื่มเหล้านะครับ แต่ดื่มแล้วอย่าขับ เพราะการดื่มแล้วขับเนี่ยผมก็อยากให้พิจารณาไปถึงคนที่นั่งรถไปกับท่านอีกหลายชีวิต ยังมีคุณลุงคุณป้าผู้สูงอายุที่ใช้รถใช้ถนนเดินข้ามถนน ขี่จักรยานข้ามถนนใช้รถใช้ถนนร่วมกันกับท่าน อย่างถ้าการดื่มไปเนี่ยบางทีอาจจะทำให้การระมัดระวังน้อยลง นะครับนอกเหนือจากการประชาสัมพันธ์ในเรื่องดื่มและขับแล้วเนี่ย ในช่วงช่วงเทศกาลนะครับเราก็จะส่งทีมออกไปตรวจเคลื่อนที่นะครับในจุดที่ปั๊มน้ำมันหรือจุดที่มีการรื่นเริงอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราเนี่ยประการแรกคือการเข้มงวดในเรื่องของการดื่มและขับนั้นขับไม่ดื่มและทุกคนทุกฝ่ายจะปลอดภัย ในส่วนที่สองครับก็คงจะเป็นเรื่องหลักๆเรื่องก็คือเรื่องของความเร็ว นะครับเนื่องจากรถเยอะแล้วเนี่ย ถ้าเรายังใช้ความเร็วเหมือนปกติ โอกาสที่จะเกิดความความสูญเสียการเฉี่ยวชนมาก็จะสูงขึ้น แต่ถ้าเราได้เข้าใจว่า ในช่วงสงกรานต์เนี่ยคนทุกคนก็อยากจะกลับบ้านกลับมาเติมพลังกายพลังใจกลับมาพบเห็นครอบครัวมาเจอญาติพี่น้องคนก็จะเยอะรถก็จะเยอะ ถ้ารถเยอะแล้วเนี่ยเราก็ลดความเร็วลงสักนิดนึง แล้วก็เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นเช่นท่านจะเลี้ยวหรือเปลี่ยนช่องทางดูแล้วดูอีกสักนิดนึง นะครับจะยูเทิร์นดูรถดีๆคำนวณความเร็วรถดีๆถ้าไม่ชัวร์อย่ากลับรถอย่าเลี้ยวรถ นะครับอันนี้สองสาเหตุก็จะเป็นสองสาเหตุใหญ่ๆที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความสูญเสียที่รุนแรง นะครับคือการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย นะครับตำรวจภูธรภาคหกเองเราก็ตอนนี้เราทำโครงการ เริ่มมาเมื่อหนึ่งมกราคมนะครับโครงการนี้จะมีรณรงค์รณรงค์สวมหมวกนิรภัยสุขใจทุกคน หลักๆจะมีอยู่สองประการครับประการแรกคือในฝั่งของข้าราชการตำรวจ เรารณรงค์เชิญชวนให้ตำรวจและครอบครัว ถ้าจะขับขี่หรือนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เราอยากให้สวมหมวกนิรภัย เพื่ออะไรครับเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี นะครับเพราะเราเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายเราไปจับชาวบ้านไปจับคนโน้นคนนี้แต่หารมาอีกทีเอ้า ตำรวจครอบครัวไม่สวมซะเอง ในอีกมิติหนึ่งก็คืออยากจะรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนได้ช่วยกัน ไม่ว่าจะแจกหมวกฟรี ปรับหนึ่งร้อยรับหมวกหนึ่งใบปรับสองร้อยรับหมวกหนึ่งใบ หรือไม่ปรับแต่มานั่งอบรมชั่วโมงนึงท่านเสียเวลา อย่างเงี้ยนะครับมีหลากหลายวิธี นะครับ อยากเชิญชวนให้ทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนไม่ว่าจะขับหรือนั่งซ้อนท้าย ได้สวมใส่หมวกนิรภัยที่มีความปลอดภัยจริงๆ ผมว่าราคา สองสามร้อย ก็พอจะได้หมวกนิรภัยที่มีความปลอดภัยกันทุกทุกคน นะครับโครงการนี้ เห็นคนสวมหมวกนิรภัยขับขี่ผ่านมาตำรวจก็สุขใจครับพ่อแม่ผู้ปกครองก็สุขใจ เราข้าราชการเราเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ต้องประชุมทุกวันทุกวันถึงจะเกิดเหตุแต่ทุกคนถ้าสวมหมวกนิรภัยเนี่ยไม่ว่าจะคนคนนั่งคนซ้อนมันก็เบาลงหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นสามเรื่องหลักๆที่อยากจะเรียนประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือ ตำรวจ เป็นร้อยเป็นพันคนก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกคนช่วยกันนะครับดื่มไม่ขับ ไม่ขับเร็ว สวมหมวกนิรภัยเมื่อนั่งซ้อนท้ายหรือขับขี่รถจักรยานยนต์ผมเชื่อว่าความสูญเสียจากอุบัติเหตุจราจรจะลดลง และจะเป็นสงกรานต์ที่สุขใจจริงๆมีความสุขด้วยกันทุกคนนะครับเรียนขอความร่วมมือและขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังทุกท่านนะครับ